สวัสดีครับ วันนี้ Mr. Gadget นะครับจะมานำเสนอเทคนิคการใช้ bluetooth นะฮะของตัว Samsung Galaxy Note 2 นะครับ ว่ามันมีฟังก์ชันพิเศษที่ซ่อนอยู่ซึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะ ยังไม่ทราบนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูนะครับ ให้เรา อันดับแรกเลยนะ ให้เราไปเข้าไปที่ Setting นะครับ โอเค เข้าไปแท็บตรง bluetooth นะครับ ถ้าเรามีเคย Connect หรือว่าเคย pair ไว้เนี่ยมันจะขึ้นมานะฮะ มันจะมีฟังก์ชันพิเศษยังไงนะครับ ก็คือ มันจะสามารถนะฮะ ตอนนี้ผมต่อกับตัว Sony MW 600 นะฮะ ให้เราไปคลิกที่ตรงฟันเฟือง หรือว่าแท็บที่ตรงฟันเฟืองตรงนี้นะครับ มันจะมีฟังก์ชันขึ้นมาคือว่า มันสามารถที่จะ connect ตัวหนึ่งนะฮะให้ เป็นสำหรับคุยโทรศัพท์ อย่างเดียว ก็คือมันจะมีแต่เสียงคุยโทรศัพท์ ก็คือรับได้แต่เฉพาะเรื่องของโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับ ส่วน สมมติว่าผมเอาตัวนี้นะฮะติ๊กเป็นสำหรับคุยโทรศัพท์อย่างเดียวนะฮะ แต่ bluetooth อีกตัวหนึ่งผมต้องการให้มันส่งสัญญาณ หรือว่าเสียงเข้าไปในเรื่องของพวก media Audio นะฮะก็คือเสียงที่ออกมาจากตัวเครื่องทั้งหมด ไม่ว่าเราจะเปิดอะไรฟังเพลงดูวิดีโอหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราก็มาติ๊กตรงนี้ นะครับ แค่นี้เองมันก็สามารถที่จะ connect เขาเรียกว่า bluetooth ได้ถึง 2 ตัว นะครับ โอเค ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับหลาย ๆ ท่าน ส่วนตัวผมเองนะผมใช้ประโยชน์ในเรื่องของเวลาเราฟังเพลงอยู่ในรถนะฮะ เราจะมี bluetooth ต่อเข้าไปที่รถ นะครับ เวลาโทรศัพท์ดัง เราก็สามารถรับโทรศัพท์ได้ นะครับ ใช้ bluetooth อีกตัวหนึ่งรับโทรศัพท์ได้นะครับ พอเราคุยเสร็จมันก็จะตัดสัญญาณ ส่งเข้าไปที่เปิดเพลงต่อนะฮะ โอเค ก็ มั่นใจว่ามีประโยชน์ ถือว่าแจ๋วมากนะครับ ตัวนี้เป็นฟีเจอร์ของ Note 2 ที่ยอดเยี่ยมอีกอันหนึ่ง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ